โอ้โห คายนะครับ กัดอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวเต็มคอ เต็มคอ อื้อหือ คันหักวะ เราแหกว่าดังแก๊กเลย อื้อหือ โลแน่วะ โลแน่วะ เห็นหางใหญ่อยู่นะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับนะ วันนี้เราตกปลาช่อนนะครับ ที่ห้วยสะทดนะครับ หมายเดิมที่เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าวันนี้จะได้แต้มหรือเปล่า เพราะวันนั้นฟาวไปหลายตัวอยู่ แต่ไซส์ก็กำลังดีนะครับ ไปลุยกัน กัดไม่โดนนะครับ โถ ไอ้เหี้ย มึงกระโดดทำไมมึงไม่จุ๊บ เดี๋ยวนี้มีตัวนะครับ เดี๋ยวนี้มีตัว ก็มันกัดไม่โดนว่ะท่านผู้ชม กายกรรมท่ายากเหลือเกิน แต่ละตัวเนี่ย ไม่อยู่นะตัวค่อนข้างเล็กอยู่ ดูส่งอย่างนานนะครับเมื่อกี้ โอ้โหคายนะครับกัดอยู่เมื่อกี้ เต็มคอเต็มคอ มีสายอีกแล้ว ใช่เสืออีกแล้ว ส่งลงคอเลยนะครับตัวนี้ สัก3 ขีดได้อยู่นะครับยาว ได้ยาวนะครับ นี่นะครับผมตัวแรกช่อนตัวแรกของวันนี้ เห็นหรือเปล่านะ ว่า3 ขีดได้อยู่ตัวนี้ยาวนะครับมันได้ยาวนะตัวนี้นะ ไม่ใช่นิ่งเลยตายหรือเปล่าตายไม่ตาย ตกใจ นิ่งเลยนะครับเมื่อกี้ ก็ใส่ถุงไว้นะครับ วันนี้จะเดินนะครับผมก็เลยต้องเอาถุงมาหน่อย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
โอ้โหเหี้ยแม่ง มาแล้วนะครับถึง อ่างห้วยผึ้งแล้ว โอ้ลมแรง วันนี้ลมแรงนะครับแรงจัดทุกอ่างทุก คันหักวะ เราแหกว่าดังแก๊กเลย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวครับเพราะตัวแค่นี้นะขอร้อง โอ้ก็ไม่เล็กนะ ก็ไม่เล็กนะท่านผู้ชม แม่งแก๊กเลยเมื่อกี้แก๊กเลยวะ โอ้ โห ย ชิบหายแล้วไง โอ้ผมว่าได้อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเราตาช่างเลย ผมข้องใจไปไซส์นี้ผมว่าน่าจะ4ไป4ขีด เนี่ยคือผมตั้งไอ้นี่ไว้นะครับ ตั้งเผื่อไว้หน่อย เผื่อตาช่างมันนี่นะครับเผื่อมันเสียนะ โอ้โหครึ่งกิโลนะครับตัวนี้ แล้วก็เต็มคอเลยนะครับ คือส่งนานจริงนะครับเมื่อกี้ ไม่ชัวร์ว่ามันอยู่หรือเปล่าไงตอนแรก ก็เลยส่งไปนะครับ ส่งนานจัด ไซส์สวย ทิ่มเหงือกแล้วมั้ง เดี๋ยวว่า หาเบ็ดไม่เจอ น่าจะล่างบนตัวบนนะครับ ทรงนี้ นี่นะครับปลาช่อนอ่างห้วยผึ้งนะ นี่แสงย้อนแสงนี่นะครับผม กล้องเปิดอยู่ไหมวะทำไมมันเงียบแท้วะ โอ้แบตจะหมดพอดีครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตไปเปลี่ยนแบตแป๊บนึงนี่ถูปลา โอ้ไซส์ใกล้เคียงกันเลยนะครับตัวนี้ก็น่าจะครึ่งโลนะ จากทรงแล้วน่าจะครึ่งโลเหมือนกัน โอ้โห สองตัวรวมเลยน่าจะโลได้แล้วเนี่ย สภาพเนี่ย โอ้โหดังแก๊กเลย คันนะครับ ตกใจเลยผม กัดไม่โดนนะครับนั่นนะ เจอเป้าหมายแล้วเจอกู ขึ้นหญ้าพอดีนะครับเมื่อกี้ เลยกัดไม่โดนนะทำไม โลแน่วะ โลแน่วะเห็นหางใหญ่อยู่นะครับ โลแน่ๆวะท่านผู้ชม โอ้โหเกือบนะครับ โอ้เต็มคอ หายห่วงเลย ย้ำตั้งนาน ย้ำตั้งนานเลยมึงเอ้ย โอ้ย โอ้โห ช่างเลยแล้วกันนะครับ ผมว่า เหลื่อมๆเลยแหละ โอ้โห รวม gripper ด้วยนะครับหัก gripper ไปขีดนึงอ่ะว่าผมตัดออกแล้วแหละไอ้ gripper อ่ะ 9 ขีดนะครับ เดี๋ยวจะลองไปชั่งแบบไม่มี gripper นะครับ โอ้ย ไซส์สวยจัด แรงดีแรงดี อย่าลืมทบ2ชั้นนะครับ <laughs> โอ้ อย่างน้อยก็โลอัพเลยวันเนี้ย โล7นะครับ <laughs> โล7นะตาชั่งตัวนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าตาชั่งใหญ่จะเท่าไหร่นะครับ งั้นนะครับทุกคน หลังจากที่ ได้ตัวใหญ่นะครับ ก็ไม่กัดอีกเลยนะ ก็วันนี้ผลงาน ก็ยังเป็น ไอ้นี่อีกแล้ว มังกาอีกแล้ว